ครับ ตอนนี้อยู่กับผม God Nine นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Green Hell กันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเพื่อนผมนะครับหนึ่งคนนะครับ เอาแล้วเรา
แล้วตอนนี้ผมจะมาเอ้ย มาดิ
มึงตีใคร
ตอนนี้ผมจะมา
โอเค
อุ้ยปากกระเบน
เฮ้ย ระวังโดนปลากระเบนนะเว้ย
ตอนนี้ผมหาน้ำผึ้งนะครับผมไปศึกษาวิธีแก้พิษมาละ
เดี๋ยวมี
เพื่อนมีน้ำผึ้งปะ
ไม่มี เฮ้ย
นะครับ
เฮ้ยกูเมื่อกี้กูเจอตัวเหี้ย
ตอนนี้ถ้าเราอ้าวไอ้ปอมก็ วิ
ได้แมงมุมไม่ก็เอามาทำไมวะเนี่ยแมงมุม เอาแมงมุมใส่กำดักแมงมุมเอาใครตาย
เรียบร้อยนะฮะ
เอาใครตายเนี่ยสุขภาพจิตกูหลดไปเลย
เรียบร้อยนะครับ
เอาแมงมุมหล่อ
โอเค อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องทรมานอีกแล้วนะครับ
อย่าตายบ่อยดิกูจะตุย
กูก็ไม่อยากตายแล้วเพื่อน
โอ้โหตอนนี้
วันนี้ผมจะไม่ตายนะครับ จะให้เพื่อนผมตายคนเดียว
ไม่ครับผมไม่ตายครับผมเก่ง เสียงอะไรวะ
<laughs> เออเริ่มหลอนนะครับเพื่อนผมเริ่มหลอน
ฉันได้ยินเสียงอะไร
ผื่นนะครับเราต้องหาวิธีกำจัดผื่นให้ได้ตอนนี้
แล้วกูเผลอทิ้งทำไมเนี่ย โอเค มาจังหวะเนี่ยกูพัฒนาแล้วไอ้เหี้ยแต่กูไม่ไหวแล้วกูยึดตุ๋ยแล้วเพื่อน
ฮะมึงไปโดนอะไรอะ
ไม่กูต้องการนอนแล้วกูขอนอนก่อนละกันมึงก็หาที่นอนแล้ว
เอาเลยเพื่อน
เอ้ยสโลว์เว้ยปลุกกูทีปลุกกูทีอ่ะเอ้ย
ไม่
คุณหมดสติ
ไม่ทันแล้วเพื่อนกูอยู่อย่างไกลอ่ะ ดื่มน้ำปรสิตไปก่อนก็ได้นะครับ
ไม่ได้เอาติดปรสิตในท้องเดี๋ย
กินอันนี้ไงกินเห็ดไง ดีกว่าให้แม่งเลือดลดอ่ะเดี๋ยวมึงตายเพื่อนไปกินน้ำเร็ว
ไม่เป็นไรยังได้อยู่ยังทนได้อยู่
กูทนไม่ไหวละ เดี๋ยวค่อยกินอันนี้แก้ว
กูติดปรสิตอะไรเนี่ย ปรสิตในท้องหนึ่งตัว
เฮ้ยกูไม่ติดปรสิตว่ะ ตรงดีว่ะ
อะไรวะที่กูดักแมงมุมแล้วกูได้แมงมุม
ดักแมงมุมจะได้ค้างคาวอ่ะ
อยากได้หนูอะหนูอะ you know หนู
กูมีอยู่นะ ตัวหนึ่ง
เฮ้ยกูได้กบว่ะเฮ้ยสวยเฮ้ย ว้าว แป๊บนึงเดี๋ยวกูจัดการเอง
ไอ้ ที่จุดอ่ะมึงมีอยู่ใช่ปะ
เออแล้วก็เอา เกือกไม้ใส่ใช่ไหม
เออ พัฒนาสักทีนะพวกเราเนี่ย
ไม่มีเศษไม้วะมีไหมมึงมีไหม
ไม่มีว่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยชิบหายแล้วไงล่ะ
เอ้ยมีใบไม้แห้งอ่ะใช้ได้ปะ
ใช่ได้เดี๋ยวเอามาเอามา
ไม่ของมึงน่าจะมีเหมือนกัน
ไม่มีไม่มี
มัน อยู่ตรงใบไม้อ่ะ อ่ะกูโยนให้
ไหน
โยนให้แล้ว
โอ้โหไหน
ฝนตกอยู่แล้วข้างล่างอ่ะ
ไหน
เนี่ย ตรงตีนเนี่ย
อ๋อโอเคปล่อยโอเคมา
หิวอะไรหิวข้าวอีกแล้ว จุดเร็วเพื่อนจุดเร็ว
ไปไม้แห้งอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงใบไม้ เพื่อนแต่เราจะสร้างบ้านแคมป์เล็กๆนะ
กูไหนวะอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยกูหาไม่เจอเจอแล้วโอเคปั่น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  ติดแล้ว เฮ้ยจุดไฟได้แล้วไป ต้มน้ำเลยยังวะเนี่ย
กลัวด้วยคนละข้าง มึงจะกินกันเลย
กบเด้ นี่
กูมีหนูว่าใส่ทั้งตัวได้ป่าวะ
ไม่ได้มันก็ต้องกดเก็บก่อนดิ
อ่ะแผลอะไรอะ วิใช้ที่รักษาได้วะ
ก็คือ
อะไรเพื่อน
ก็คือกูเป็นแผลมีแผลบอบช้ำตามร่างกาย
มึงต้องเอามึงต้องล่าปลาเว้ย มึงต้องเอาอะไร
ก็พยายามหาอยู่ เดี๋ยวหาปลาก่อนยังวะเนี่ย ไม่มีแรงกระโดดไม่มีแรงอะไรเลยกูจะตายอะไรอ่ะ ก็กูต้องนอนก่อนแป๊บนึงนอนปีกัน
ไม่มีไขมันวะ
ขอนอนปีนะ
โอ้ยไม่เปที่เซฟกู
เอามันก็นอนได้เหมือนกันไม่ให้กูนอนที่สบายบ้างดิกูนอนพื้นตามมึงไปนอนพื้นต่อไป
เดี๋ยว อย่าเพิ่งนอนตอนนี้เออมึงเออนอนก็ได้
กูไม่ไหวแล้วกูจะตายแล้ว
ไปนอนนอนนอน
เฮ้ย
ไว้แยกกันเลยมึงจำพิกัดให้ได้นะ กูทำหอกหินไปแล้วนะ
ทำยังไงวะ
มึงต้องหาหินกับไม้ยาว
กูทิ้งขนนกไปเอาละแมงมีโคตรเยอะเลย
แล้วก็ใช้หินนะครับ ไม่ใช่หินนี้หรอ อุ้ยธนู เพื่อน
ถ้าอยากได้ขนนกมาเอาขนนกตรงนี้นะเพราะกูมี
แต่คนต้องครับไงกูครับธนูอะ
ก่อนนี่ไงขนนกก็
กูได้ธนู เอาดีกูได้ธนู
เฮ้ยได้ปูแล้วกูได้ปูมาแล้วอ้าว
สุดยอดเลย หินกูมีอย่างเยอะอะเพื่อน
หล่ากระเบนได้ไหมวะ เฮ้ยกระเบนก็ได้เฮ้ยกูหล่ากระเบน กระเป๋าเต็มไอ้เหี้ย
เฮ้ยกบอ่ะมึงไม่เอาออกอ่ะ
ฮะ
เนี่ยมันติดอ่ะ
เออก็เอาออกมาดิ
มึงเอาไปเถอะ ไม่เอา เฮ้ยเสียงงูหางกระดิ่ง
กินปูได้อะไรวะกินปูได้อะไร
ใช่ปะวะ
อย่างวันนี้ครับผมจะลองต้มปู阿拉斯ก้ากินกันนะครับ
อ่ะ
กินปูได้โปรตีนแล้วก็ได้พลังงาน ถ้าลองย่างล่ะถ้าลองย่างจะเป็นไงวะ อ่ะลองย่างดู
มึงไม่ย่างเหรอตอนแรกมึงไม่ย่างเหรอ
ก็ลืมไงเพื่อน
สุดยอดนะเพื่อนกู
เราต้องเปลี่ยนสถานที่นะตอนนี้เราหาอะไรแบบ
เออให้พอย้ายได้ก่อนอ่ะ ลูกธนูทำไงวะ กูได้ธนูแต่กูไม่มีลูกธนู
ก็เอาเอ็งเอาใหม่ก็อันนี้มาเว้ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเสือเสืออีกแล้ว
เออมันดีมันดีไปแล้วเพื่อนมันดีไปแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูก็ว่าอยู่เสียงใครมันมาแห่แห่ใส่กูไอ้เหี้ย
กูแรงจะหมดเลือดลดอีก กูจะรังผึ้งว่ะ รังผึ้งนี่ของดีนะ
มันได้อะไรล่ะรังผึ้ง
มันลดไอ้ความนั่นแหละ ไอ้ค่าหลอนอะ ไปเอาคนละอันไปมันมีสองอันอะ
มันยิบไปเราไม่โดนผึ้งตอดนี่
ไม่เหลือดิเออปล่อยไปก่อนก็ได้
เฮ้ยเลือดเรายิงหน่อยๆเลือดมึงอ่ะหน่อยสุดเลยไอ้เหี้ย หาที่สร้างบ้านก่อนเลยยังว่าเนี่ย
กบเขีย กบพวกนี้มึงอยากเก็บนะ
ก็ไม่เก็บดอก อย่าเดินเหยียบก็พอ
ตัวเฮียอะไรอะ
ไหน
โอ้หมู
มึง
ปลาปลาปลาได้ปะ
ไม่ได้ป้าไม่ได้ ป้าตัวซีเหรอ เออป้าตัวจี
เสือ กลับมา
ไม่ใช่เสือชะมด
ใช่เหรอ เดินมาหามึงอะมันกัดมึงไว้ล่ะ เอามันไม่กัด
เออ
เพื่อนแรงกูจะหมดวะ เราอยู่ไหนวะเนี่ย กูไม่อยากตาย
เฮ้ย
อุ้ย
เจอกระท่อมน้อยคอยรักไอ้เหี้ย
อะไรวะ เรียบร้อยบ้านใหม่
เฮ้ยเราได้ที่อยู่อาศัยแล้ว โอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุก
มึงสร้างที่มึงรีบสร้างที่ save ด่วนเลย บอก
เออ
เพื่อนแรงกูจะหมดเพื่อน
เดินตามมาเดินตามมา
ไม่มึงชุบกูก่อนกูเก็บมะพร้าวได้
ไหนมะพร้าวเอามะพร้าวมากูจะปอกกิน
มึงเห็นต้นนี้ปะมึงนั่นน่ะมึงเอาหินปลากระตกก็ได้นะข้างบนอ่ะ
ไหน ลูกไม่เห็นมีเลยอ๋อนี่ไง
เพื่อนขึ้นมาชุบกูก่อน กูเจอที่นอนแล้วกูเซฟเลยมีสองอุ้ยมีทุกที่มีทุกที่ขึ้นมาขึ้นมา
ไหน แป๊บนึง
มาเร็วมาเร็ว
ไหนอยู่ตรงไหนมึงขึ้นทางไหนเนี่ย
ขึ้นทางนี้มา save ด่วนเลยกูช่องแรกนะเนี่ยกูช่องแรก
เออสวยกูช่องสองไปนอนกันเลยเราไอ้เหี้ย
กูจะตายเพื่อน เต็มเลย
เฮ้ยแบ่งกูด้วยดิ
โดครับโด เฮ้ย รอด้วย
เฮ้ยไมโครเวฟใช่อะไรได้ไอ้เหี้ย สำรวจสำรวจสำรวจ
นกที่อะไรอ่ะมึงดูมันติดบั๊กหรืออะไรเนี่ย
ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆมึงดูนะ มึงดูนะ เอาไอ้เหี้ยก้อนหินหมดไอ้สัตว์
อุ้ยอุ้ย นายนาย
อะไร
กูได้ถังกูได้หม้อหม้อใหญ่
เฮ้ยหม้อต้มซุปเฮ้ย
ใช่แล้วกูได้ ฮะ เอาไปทำอะไรอะช้อนไม้ ได้ช้อนไม้ด้วย อันนี้มันใช้ได้ป่ะเพื่อนมึงมาดูดิ
ไหน
เนี่ยตะแกรงเนี่ยกูเจอหม้อตรงนี้แหละ
ใช่ไม่ได้
รอบหนึ่งแล้วอ่ะ มันเป็นเห็ดคนละสีไอ้กูเอาของมาฝาก
อะไร
มะพร้าวเต็มเลยเดี๋ยวกูดื่มน้ำหมดแล้วนะ
มึงก็เอากะลาไปนั่นดิไปวางรองไว้ดิ
แบบนึง ได้ไขมันด้วยวะ
ไหนให้กูกินบ้างดิวะ
นู่นเหลืออกตั้งสองลูกอ่ะ
ไหนอยู่ไหน
กูวางอยู่นะเพื่อน ทำไมกูไม่มีน้ำอ๋อ ได้เจ็ด หม้อกูจะไหม้แล้วนะ
หมอไม่ได้ต้มอะไรหน่อยอ่ะ
กูจะครับอะไรต่อมา โอ้ลูกธนูมีเยอะละ เกาะทำไงอ่ะนาย มึงเคยทำไม่ใช่
ก็เอานี่ไปประดิษฐ์เว้ยนี่
อะไร
เอาไปไหนเรากูโยนบักติดบักไปเลยเฮีย
ไม่อะไรอ่ะมึงบอกดิ
อ๋อก็คือเอาไปตองก็เชือกแค่นั้นแหละ
กูไม่รู้ ต้องการ ไอ้คาร์โบไฮเดรตด่วนๆเลย
เอากองไฟหายเฮียกองไฟหายเนาะ
ไม่ใช่คาร์โบไฮเดรต ดับเหรอ
เราต้องสร้างกองไฟที่ไม่มีวันดับเฮ้ย
ไม่มีหรอกไอ้เนี่ย
มันมีอยู่มันมีอยู่ เออนั่นแหละ สร้างหินไปก่อนแล้วก็เอากองไฟเข้าไปมัน หินใหญ่เอ้ยเราต้องไปหาหินมาว่ะเพื่อน
แป๊บนึง นี่ไง เราคราฟอันนี้ก่อนเอ้ยหม้อกูล่ะ
หมออยู่กูนี่แหละ
มึงกิน อ๋ออ๋อ กูดูว่าหาย <laughs> ใจมัน
หมอมันไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยสมบัติชิ้นเดียวของเรานะ ไอ ถ้าจะสร้างคันธนูไม้ยาวกับอันนี้ ไม้ยาวกับไอ หินไม่ใช่หินดิไม้ยาวกับเชือก มึงช่วยกูขนหินไปซ่อมบ้านกันเอ้ยซ่อมอะไรกันได้ปะ
ไหนหินอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงริมทางเต็มเลย มึงขนได้ทีละก้อนอ่ะ
กูมี pickaxe ไหมวะ pickaxe สร้างยังไงอะ pickaxe อันนี้สอง
พี่แอ๊กหินสองอันนี้ กูจะตายอ่ะเพื่อ
เสียงใครมัน หายใจโรยลินใช่ไหม
กูเนี่ยแหละ
ไม่สองอันนะไม่ใช่ เชือกสองอันไหม ไม่ใช่
หินกูหมดตัวแล้วเพื่อน ตอนนี้ขาดโปรตีนนะ
ปั่นได้ใจเย็น ปั่นไฟแล้วมาแล้วได้ไฟแล้วเย้
กูจะตายแล้วเพื่อน
มึงจะตายอะไรอีก
ไม่ดิไม่ตาย เพิ่งไปลามา ได้มาหกเจ็ดอันอ่ะ
กูต้องนอนก่อนไว้
กำลังกลับ
กูต้องนอนก่อนไม่ไหวแล้วจะตายแล้ว
แป๊บนึงกูยิงกูอย่าเพิ่งนอน
ไอ้เหี้ย
แต่กูขึ้นกูเพื่อนกูจะเป็นลมเพื่อน
กูก็จะเป็นลมเหมือนกันเพื่อน
พักก่อนไหมล่ะหรือว่าไง
พักก่อนเดี๋ยว เรานอนก่อนเรานอนก่อน
แต่เรา กูว่าต้องกินโปรตีนก่อนไหม
นอนก่อนนอนก่อนนอนก่อนไม่ไหวแล้วจะไปแล้วจะไปแล้ว
แป๊บนึงก็เอาปิงออกตัวก่อน โอ้ท้องฟ้าไม่แจ่มใส
ไอ้เหี้ยยิงหนกดิเฮ้ย
เออกูมีเนื้ออยู่ ไหนหม้อกู
เติมน้ำเติมไฟดิเติม
อุ้ยย่างเนื้อข้างบนได้
อย่างไปเลยต้มได้ก็ต้มไป
หินใหญ่ขาดสองก้อนเองเพื่อน
กูกำลังเติมกู
แล้วทำไมมันนานจังวะ
มันอบหรือเปล่าวะนั่นน่ะ
กูวางกันแหละ ก่อนไปต้มก่อนกันละ
ขอกินก่อนขอกินก่อนกูจะตายละ
เออเดี๋ยวกูต้มไม่อยู่
ไอ้เหี้ยต้มแค่น้ำไอ้สัตว์เอ้ยกูแดกน้ำนะ
กูกำลังใส่อันนี้กูเพิ่งใส่ไปเมื่อกี้อะ
<laughs> ก็ไม่บอกกู
กูก็โฟกัสกูกำลังใส่ เฮ้ยเฮ้ยอยู่ดิเงียบๆอย่ายิง แตก กูล้างตัวแป๊บนึง
ตูมตาย
เนี่ยมีแต่หินเลยเนี่ย ช่วยยกไปหน่อย
ไหน อะไร เฮ้ย
เย็บไม่เพื่อน
ต้มกระดูกได้ด้วย
ต้มกระดูกเออ
มันได้อะไรวะต้มกระดูก
กำลังจะกิน อู้ได้โปรตีนด้วยเพื่อนได้ไขมันด้วยได้น้ำ
ใช่วะ ใช่วะไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ได้พูดวะ
โคตรดีอะกระดูกอะ
กระดูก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 ไม่ใช่กระดูก
กระดูกโคตรดีอะ
กูได้ธนูแล้วมา มึงเจอกูนกก็โง่
มาเอาขนนกเนี่ยขนนกกูเยอะจัดเลย
ไอสัตว์กูยิงผ่านโอ้โหไอ้เหี้ย
เก็บได้ วางไว้แล้วนะ
ไหนไหนอยู่ไหนเอามาเดี๋ยวกูไปล่าเอง นอนก่อนไหมตอนนี้ stamina อะไรกูเต็มทุกอย่างเลยเว้ย เดี๋ยวดูก่อนน้ำเต็มคาร์โบไฮเดรตเต็มทุกอย่างเต็ม
ไปกูก็เต็มกันนอนนอนนอน
นอนนอนนอนเลือดแต่เลือดกู มาแล้วมาแล้วเราต้องจุดไฟ
ขาดอีกอย่างหนึ่งเหรอเพื่อนแต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร
มึงถามกูกูไม่รู้เหมือนกัน
ปิดโปรแกรมอัดวิดีโออะ
เอ้าทำไมมันไม่ติดวะ
อืม
ฝนตกพอดีเอ้ย
แรงมึงหมด แรงมึงหมดหรือเปล่าไม่ฝนตกไม่เกี่ยว
โอเคได้ละเย้ได้ไฟแล้วค่อยๆเติมไฟหน่อย
ก็เอาเนื้อมาลมไว้ดีกว่า เอ้ากดผิด
ขาดคาร์โบไฮเดรต
กูว่าขาดกูรอเนื้อชิ้นเดียวของกูเดี๋ยวอ๋อเอ้ยต้มกระดูกก็อันนี้ได้นี่
ต้มกระดูกได้เลยเหรอ
เออ ต้มกระดูกไงกูบอกว่าได้คาร์โบไฮเดรตเยอะๆอะ
มันต้มใบอะไรได้บ้างวะเดี๋ยวลองดูก่อนดอกไม้ไม่ฉาบสื่อต้มได้ไหมไม่ได้เก็บใส่กระเป๋ากับคืน
ช้อนคืออะไรยังไม่รู้เลย
ต้มใบได้ไหมไม่ได้ต้มอะไรต้มกระดูกได้ เฮียต้มกระดูกได้ what the fuck
กระดูกเพื่อให้โปรตีนอย่างเยอะ
ตอนนี้กูขาดอะไรขาดโปรตีน กับไขมันกูต้องการไขมัน
ก็บ้านมันก็เหมาะนะแต่ว่า
อ๋อหลบไข่ด้วยอ๋อหลบไข่ก็ หลบอาเจียนอะไรสักอย่างแหละก็ไม่รู้เหมือนกัน
ของโคตรดี
เอากูว่า
เพื่อนกูเป็นลมแน่นอนเหรอเพื่อนกูต้องนอนพักสักแป๊บนึงอ่ะกูเป็นไข้
อ่า
นอนก่อน มึงไม่ต้องนอนหรอกกูนอนคนเดียวก็ได้
ไอ้เหี้ยว่าแต่ใครเอากะลานี่กูไปไหนเฮ้ย มึงขโมยกะลาไปไหนมึงเอามาใส่กับคืนเลยนะ
กูไม่เคยขโมย
ไม่กะลามันหายไปเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไรโง่ๆกูจะรู้ไหมล่ะ
นี่ไงกะลาแม่งอยู่อย่างสี่สามสี่อันไอ้เหี้ยมึงจะขโมยไปทำไม
เอ้ย เออ กูขโมยไปทำเหี้ยอะไรล่ะ
มึงนั่งนะ
ไอ้น้าหี
มึงอะไอ้หน้าหี กูอะไม่เอาไปดอกเพราะกูแม่งมีตั้งเยอะ
กูจะเอาไปทำไมล่ะ เถียงกันแล้วแล้วสุด โอเคเปลือกใบเปลือกตัวนิ่มแล้วก็ใบตอง แล้วก็เชือกกูไปดูวิธีมาละ ใบตองอยู่ไหนวะ มึงกินหมดแล้วเหรอ
ก็นี่ไงใบตองก็อยู่กับกูเนี่ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยได้สูตรคราฟใหม่เพื่อน ได้อะไรอ่ะมึงดูดิ
อะไรอะไรอะ
อ๋อนี่ไงที่เก็บหินที่เก็บไม้เต็มอุ้ยที่ลากไม้ก็มีว่ะเพื่อน
เออทำกล่องดิทำกล่องเก็บของดิเฮ้ย
กูกลับ ก่อนกูจะเป็นลมกูคราฟอันนี้ให้ได้ก่อน มีเชือกสองกูครับเกาะชะมดได้แล้วไม่ใช่เกาะชะมดเกาะตัวนิ่ม คราฟเสร็จแล้วก็เป็นลมต่อเออคือ
เป็นไงเป็นไง
กำลังจะใส่ไงวะ
กด ตรงไอ้ที่ล่อหาแล้วก็กดใส่เข้าไปเลย
เออเพื่อนมาช่วยกูก่อน
โอ้ยมึงนี่เนาะ เอาไอ้เหี้ยเอ้ยชิบหายละอ่ะ ชิบหายละแม่งเอ้ยบักอีกเอ้ยเจริญพรแล้วไหนเกาะตัวนี้หมูใส่เอง
วอวอวอไอ้เหี้ยของกู ใส่ไงนะ
ก็คือกด C ไม่ใช่กดไปในกระเป๋ามึงก่อน
มันเก็บมาในตัวไม่ได้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูทิ้งของอ่ะ
ก็ของมึงเต็มไง
เฮ้ย เอ้ยแต่กูใส่เกาะขาดีกว่า ตีนกูไม่โดนเยอะ เฮ้ยเพื่อน กูพัฒนาแล้วว่ะ
พัฒนาเลย
Disgusting. Ugh.
ไอสัตว์เอ้ยกูเผลอกินเนี่ยดิฟโอ้โห fuck you เรียบร้อยแล้วกู โอเคจังหวะนี้ กลับมาคืนแล้วกลับมาคืนแล้วรอดตายรอดตาย
กูหิวน้ำแทบตายตอนนี้ กูต้องกินน้ำสกปรกว่ะ
เรียบร้อยแตกหนึ่ง
ฮะ
นก กูเริ่มเล็งแม่นแล้ววะตอนนี้
เอาเถอะ เอาเถอะกูยังทรมานไม่หาย
โอเคนะครับขอพวกผมขอจบ part ตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันอีกที part ที่2ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบาย